พามาเอาผึ้งครับ โอ้ย ฮังนี้ถือว่าสุดยอดอยู่ครับ เบิ่งใกล้ๆ ครับ น้ำหวานล้วนๆ เนาะนี่เนาะ
แม่น นี่ล้วนๆ เลย อันนี้ล้วนๆ บ่มีหยังผสม หนัก เป็นโลอันนี้เนี่ย
โอ้ บาดนี้สิเอาหลอดไฟกลับบ้านนี่บาดนี้ บ่าวว่าไปยองไหนเนาะบาดนี้ สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวว่าพามาเอาผึ้งครับ ตอนกลางคืนนะครับ แต่ว่าตอนเอานี่บ่สามารถที่จะถ่ายได้ครับพี่น้อง เพราะว่ามีแสง ถ้ามีแสงบ่ได้ มันสิไวต่อแสงครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง อาจจะเห็นบ่ค่อยชัดเลยนะครับ เพราะว่าอยากใส่แสงหลายนะครับ นี่ละฮังใหญ่ครับ เดี๋ยวซูมออกไป ก็บ่ค่อยชัดครับ เปิดไฟสีม่วงล่อนะครับ ล่อให้ตอนเราเอาอะครับ มันสิลงมาตอมไฟสีม่วงครับ อันนี้คือไฟล่อแมลงครับ ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่ แมงเริ่มมาตอมไฟแล้ว ไอ้ตัวผึ้งลงมาตอมแล้วครับ เดี๋ยว ผมว่านี่ตัวผึ้งนี่ครับเนี่ย เริ่มลงมาตอมแสงไฟแล้ว อันนี้สิตั้งปิ๊บไว้ครับ ตั้งปิ๊บไว้จุดแผงไข่ ยังไม่เห็นหรอกครับ นี่ก็ใส่แผงไข่ครับ เริ่มจุดแผงไข่แล้ว จุดแล้วก็จะเอาไว้ในปิ๊บ ใส่ปิ๊บไว้ก็จะเบิ่งว่าทิศทางลมไปถืกฮังบ่ครับ แต่ว่าตอนเอาต้องปิดไฟเบิดครับ เหลือไว้แค่ไฟล่อแมลงนะครับ
อันนี้ติดระดับยากนิดนึง
โอเค โอ้ ลมไปทางหลัง
แต่ก็บ่ได้ยับไปเพิ่นไป
ตอนนี้กำลังเอาครับ เนี่ย เป็นแม่กำลังมาตอมไฟครับ ก็กำลังเอาอยู่ข้างเทิงครับ นี่แม่บินมาตอมหลายแล้วครับเนี่ย
ล้วนเลยนี่
ดีครับพี่น้อง ลงมาแล้วครับ ถุงนี้มีแต่น้ำหวานล้วนๆ เลยครับเนี่ย ถุงใหญ่ครับ น้ำหวานล้วนๆ เลย ไปเบิ่งด่าง ด่างนี่ นี่ครับ อันนี้เป็นด่างครับ โอ้ย ทางนี้ถือว่าสุดยอดอยู่ครับ น้ำหวาน เรียบร้อยแล้วครับ บ่ได้ถ่ายตอนเอาเนาะครับ เพราะว่าถ่ายก็บ่เห็นนะครับ ว่าเราปิดไฟเบิด เนี่ย ว่าลงมาเรียบร้อยแล้ว
เปียกหมดพี่น้อง <laughs> หัวเปียกหมดแล้วก็ย้อน
เพิ่นไฟเฮาไต่เพิ่น
นอน เดี๋ยวย้ายของไป
เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งแจ้งๆ นะครับ
ไปย้ายของไปไกลๆ กันจังมาดับ
อู้ จับพุ่นครับ เต็มเลย เปิดไฟตรงนี้บินมาตอมแล้ว เดี๋ยวสอบปิดไฟแล้วครับ โอ้ บาดนี้สิเอาหลอดไฟกลับบ้านนี่บาดนี้ บ่ว่าไปยองไหนเนาะบาดนี้ เอา เดี๋ยวจะมีวิธีเอาอยู่ครับ ดับไฟแล้วครับ โอเค มาฮอดรถแล้วครับ ฝีมือบ่าวครับ สุดยอดเลยครับ น้ำหวานเปรี้ยๆ เลยทางนี้
น้ำหวานเต็มครับ ชิมมันกันนะ
อันไหน
หวาน น้ำนม
หวานมันครับ ไปพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่บ้านครับ เดี๋ยวจะเข้าบ้านนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เจ้าของพื้นที่เพิ่นอนุญาตให้เฮาเข้ามาเอานะครับ เพิ่นกันเอาไว้ครับ เป็นอันตรายนะครับ มันก็พอดีรู้จักกับบ่าววับก็เลยให้บ่าววับมาเอาให้นะครับ
มันอยู่ติดบ้านเขาเจ้าครับ
อยู่ติดบ้านนำ บ่ไกลจากบ้านคนนะครับ ไปพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่บ้านครับ
ครับผม เดี๋ยวให้มาคั้นน้ำหวานกันจะได้หลายไปเลย
รถสตาร์ทบ่ติดครับ <laughs> เอาของขึ้นรถแล้ว สตาร์ทบ่ติดก็เลยพากันจูงเอามา โอ้ จูงมาได้ไกลเลย นี่มาฮอดบ้านแล้วครับพี่น้อง เดิกเลยครับนี่ นี่ครับ ฮังบักใหญ่เลยครับ มาฮอดช้าครับ เพราะว่าเอาแล้ว ขนของขึ้นรถแล้ว รถซาเล้งสตาร์ทบ่ติดครับ ไปพากันจูงมาบัดนี้ โอ้ จูงมา
บ่ได้
หลายโลอยู่ครับ
กุญแจล็อก
กว่าสิมาฮอด
รถเขาเจ้า ยืมรถเพิ่นไป บ่รถเจ้าของ
โอ้ย พี่ครับ เบิ่งไกลๆ ครับ งามๆ เลย น้ำหวานก็เต็มครับ
นี่ลูก
เบิ่งน้ำหวานนี่ น้ำหวานนี่นี่ละ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งครับ
อันนี้น้ำหวานกับไอ้อันนี้มันอิหยัง ม้วนม้วน ขีดมัน
โอเค
อันนี้ของแท้
หัวปะ
ถุงหัวเนาะนี่
โอ้ น้ำหวานล้วนๆ เนาะเนี่ยเนาะ
แม่น นี่ล้วนๆ เลย อันนี้ล้วนๆ บ่มีหยังผสม หนัก เป็นโลอันนี้เนี่ย อันนี้ในขั้นนี่แค่มัน
เนี่ย มื้อนี้ก็หมานครับ
ผลงานครับ ผลงาน
อาจสิบ่เห็นตอนเอาไปไหนเนาะ เพราะว่า
มันมืด
มันเปิดไฟบ่ได้
มันขึ้น
เป็นไงล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เอาเพลงครับ มันหมานครับ แล้วคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ว่า นี่ติ